ข่าวดีพี่น้องเอ้ย ในที่สุดเราก็หาทาง ติดหิ้งพระได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วบัดนี้ เอาเหล็กซีลาย อันนี้เป็นเหล็กซีลายมันเหลือ ได้การเลยเนาะคุณพ่อเนาะ ได้ตัวยิงน็อตพอดีเลย เหมาะกับการยิงน็อตเลย ตอนแรกก็คิดอยู่ ไป เอาไปแจ้พุ่นเลย เอาไปตัดแจ้พุ่น กำลังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ว่าตู้เชื่อมก็เสียพี่น้องเอ้ย เออ ได้การบัดนี้ เอาซีลายนี่ยิงยาวเลย ลูกหมูเฮาใช้งานได้อยู่ ไปวัด ให้มันเฮี้ยงกันได้สองอันนั้นนะคุณพ่อ จะวัดแล้วบ่ อัน
เอาสุดเลยบ่
ฮะ บ่ เฮาเฮี้ยงกันสองก็พอ ให้มันได้สองอัน สองฐานพระอะนะ สองฐานพระนะ เอามาวัดใส่กัน บ่รู้มันเท่าไหร่นะ เฮาก็เอาตามนั้น เพราะเมื่อกี้มันน้อยเดียวหนึ่งได้ มันเลยเหล็กตัวนั้นน้อยเดียว เจ้าลองวัดฐานพระมึงดู แล้วก็สองเลย ฐานพระเท่าไหร่
สองอัน 82
72 เขาก็ไกลๆ นี่จังน้อย เออ 85 คูณ 2 บ่ อ๋อ สองอันแล้ว เออ เอา โอเค ตัด เขาก็ตัดมาจากสองท่อนนี่ 85 เนาะ ไอ้นี่บ่
นี่
ใส่ 85
นี่ คือบ่เอาอันท่อนหัว
สิเฮี้ยงกันสองอันนะ
เฮี้ยงกัน เออ
ข้างล่างกับเทิงๆ นะ เพื่อค้ำกันไว้เด้ข้างล่างดิ เออ จะนึกออกอยู่บ่เนี่ย ลองเฮ็ดเบิ่ง มันบ่ได้เฮาก็เฮ็ดใหม่นะ ไป เดี๋ยวก็สิเอาน็อตตามดากไป เออ แบบนั้นแหละความหมาย เข้าใจอยู่บ่ ระดับน้ำนี่ เอาตามไม้ฟ้าเลยบ่ อ่ะ ถือพ่อใหญ่ นี่บ่ เอาระดับนี่บ่ โอ้ มันคือแล่นวะ แม่นบ่ เอาตัวไม้มึงดู น็อตอันนี้บ่ค่อยอยากดีเลย มันคือแล่นตำหน้าตำหลังแท้ มีเด้อ ตัวหัวมันบ่คมก็มี มาแล้ว นะ ไม่ น็อตบายไว้ตลอดไหม
ตรงนี้ ตรงนี้ เออ
อ่ะ พ่อบอกยิงอีกบ่อย อ่ะ ยิงอีกก็ได้ เอ้า เพื่อความแข็งแรง
เออ เสื้อของตัวเลย เพื่อความมั่นใจ
ฮะ สว่านนี่กระแทกมันบ่ค่อยดีเนาะ ก็มันต้องใส่กี่บ่วะ กระแทกคักๆ บ่ฮะ แล้ว แทกมันบ่อยากเข้า ปาดโทษวันนี้
คือ
ใส่วัดเบิ่ง เอาขึ้นเทิงอีกบ่ หรือเอาลงล่างตัวนี้ ตัวตีนมันนี่ เออ เอาลองเอาหิ้งพระมาลองวัดเบิ่งดู ว่าตีนมันสิไปตกอยู่ไส ตัวนี้เอาไว้เทิงแม่นบ่นี่ จังซี่แม่นบ่ เออ เอา ตีนมันอยู่นี่ วางนี่เนาะ เอา ลองมับเข้าไปเบิ่งดู อันดี แบบนี้แม่นบ่ความหมายนะ
ครับ
แล้วก็เฮียงกัน สองหิ้ง แบบนี้เนาะ เอา ตามไม้ฟ้าตัวนี้เลย โอเค อ่ะ อ่ะ ตัวนี้บ่ดี บ่ดี มันแล่นตัวนี้ ฮะ บ่หัก เออ มา เอาติดบัดนี้ ติดหิ้งพระ มา น็อตมา พี่นะคุณพ่อ เออ มา โอเค ได้การ ตัวนี้ยิงบ่ ล็อกไว้อยู่บ่
ต้องดีเด้
นะ
เพื่อความมั่นใจ
ล็อกไว้แล้ว พอ
เดี๋ยวพอได้
เอา โอเค มา อาด บ้านหลังนี้มีของ หิ้งพระสองหิ้งเลย นี่ไหนคุณพ่อ มันคือบ่คือกัน คือบ่ขึ้นให้ซ้ำกันนี่
เอ้ย
อาการเริ่มบ่ดีแล้ว โอ้โห เลยเลย โอ้ย หัวน็อตมันบ่คักตัวนี้ หัวน็อตนี่ ลองเบิ่งตัวนี้ จบ นี่บ่ยิงก็ได้ดอกเนาะ เพราะมันหนักแนวนี้เนาะ ยิงบ่
นี่นะ
อ่ะ ยิงก็ยิง มา น็อตตัวยาว ไปเอาตัว หาตัวยาวมาดู
ยาว
นี่บ่ ตัวยาวๆ ตัวน็อตยิงไฟฟ้ายาวๆ นะ นี่ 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 เห็นแล้ว เห็นบ่นะ ตัวยาวนะ เอาแล้ว บัดนี้บ่จักตัวยาวอีก เฮ้ย นั่นแหละ ข่อยก็เล็งแต่โดนอยู่ เราสิจับบ่เนาะ ตัวยาวนะ
เจ็บตาเลย เหี้ย
โอ้ หัวมันหลุดหมดแล้วนี่
แน่
ตัวยาวนี่มีตัวใหม่บ่
เฮ้ย
หัวมันหล่อนมาแล้ว หิ้งพระคือกันเลยบัดนี้ อันนี้ตาเน่าเอาให้นะท่าน อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ เออ หิ้งพระสองหิ้งเลย แล้วก็พระสององค์ เออ ตัวนี้ละ คักอยู่บ่ รายการ เอา คักบ่บัดนี้ รายการ เอา นิมนต์เพิ่นขึ้นบัดนี้ แล้วก็อันใส่น้ำใส่แก้ว หาน้ำหาอิหยังถวายเพิ่นไว้
นั่นยังพากัน
ตอนแรก
ฮะ
ได้
ตอนแรก
ตอนแลงเจ้าขึ้นบ่ เอา แล้วแต่เจ้าเท่านะ เจ้าขึ้นเจ้าก็อย่าลืมไหว้น้ำไหว้หยังเพิ่นแหน่ ร้อย เพราะคุณพ่อเพิ่นจะเอาขึ้นตอนเย็น เออ เพราะว่าเพิ่นสิมีกระทำคาถาของเพิ่นอยู่ดอก เออ ไป เก็บของเฮาบัดนี้ พ่อสะก่อนว่าสิพากันติด อันติดกันซ่อง หรือคุณพ่อสิเก็บน็อตไว้ติดกันซ่องบ่ ว่าน็อตยาว เอาน็อตยิงหลังคาเลย ติดกันซ่อง นี่เหล็กอันน้อยๆนี่ แปะอยู่นี่ ตั้งเหล็กขึ้นมา นะ มือเฮ็ดไป พักผ่อนซะก่อน เก็บของ เก็บของ